ขากลับก็จะอยู่อีกแนวหนึ่ง
เอาครับแล้วขวาหลักเนี้ย10 ปีแล้วเออเป็นวะ9 ปีแล้วนี่
โอ้ได้บรรยากาศขาลงขาล่องหลังจากเที่ยวหมู่บ้านเสร็จวันนี้คุ้มสุดคุ้มในการมาเที่ยวหมู่บ้านปางกุเลาะ ผาแดงแล้วก็ป่าเมี่ยง โอ้โหดูวิว ดูวิวหลักล้านทุกคน ขวามือก็จะเป็นสวนกาแฟไร่กาแฟ
แฟนบ้องทูกัน ฮะ